สวัสดีครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ตลาดหุ้นมีเรื่องร้อนแรงจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะหุ้น KTC หรือบัตรกรุงไทยนี่แหละค่ะ
ครับ ดิ่งติดฟลอร์ไปเลย 2 วันซ้อน คนที่ถืออยู่นี้น่าจะใจหายใจคว่ำกันเลย
แน่นอนค่ะ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันเจาะลึกข้อมูลหน่อยว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ครับ เราจะดูทั้งบทวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพื่อหาคำตอบว่า ไอ้ที่ลงหนักๆเนี่ยมันเป็นวิกฤตจริง ๆ หรืออาจจะเป็นโอกาสให้ใครบางคนหรือเปล่า
ภาพรวมก็คือ KTC หุ้นใหญ่กลุ่มการเงิน ราคาหุ้นลงแรงมากประมาณ 27%ในแค่ 2 วันทำการเอง
ครับ ซึ่งที่คุยคุยกันในตลาดสาเหตุหลักๆ ก็คือการถูก force sell ใช่ไหมครับ จากบัญชีของผู้ถือหุ้นรายใหญ่
ใช่ค่ะ หลักๆ ตลาดมองแบบนั้น ซึ่งต้องย้ำนิดหนึ่งว่าณตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐาน KTC ที่เปลี่ยนไปปุบปับนะคะ
โอเค งั้นเรามาไล่ไทม์ไลน์กันหน่อยดีกว่า เหตุการณ์มันเริ่มชัดๆ วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายนเนาะ
ค่ะ วันนั้น KTC ลงไปติดฟลอร์เลยลบ 15%
ซึ่งเป็นเกณฑ์ใหม่ชั่วคราวด้วยนะครับ จากปกติลบ 30%
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสังเกตคือตลาดรวมวันนั้นก็ไม่ได้แย่อะไร แต่มี KTC BEC แล้วก็ XPG ที่มีข่าวว่ารายใหญ่คนเดียวกันถืออยู่ ลงมาพร้อมๆกันเลย
แล้ววันอังคารที่ 24 ก็ยังลงต่ออีกฟลอร์
อ่าฮะ รวม 2 วันนี้ก็หายไปเยอะเลยเกือบ 30%
โอ้โห แต่พอวันพุธที่ 25 เหมือนจะเริ่มตั้งหลักได้
ใช่ค่ะ เริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้น ไอ offer หรือหุ้นที่ตั้งขายเยอะๆ ก่อนหน้านี้มันเริ่มหายไป แล้วก็มีรายการ Big Lot เข้ามารับซื้อแถวๆ ราคา 20 บาท
อ๋อ Big Lot ก็คือการซื้อขายหุ้นล็อตใหญ่ ๆ ตกลงกันนอกกระดานใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ เป็นการซื้อขายปริมาณมากๆ ในครั้งเดียว
ทีนี้คำถามสำคัญเลย ไอ้กลไก Force Sell เนี่ย มันคืออะไร ทำไมมันถึงทำให้หุ้นใหญ่ ๆ แบบ KTC ร่วงหนักขนาดนี้ได้ครับ
คืออย่างนี้ค่ะ การใช้บัญชีมาร์จิ้นมันก็เหมือนเรากู้เงินจากโบรกเกอร์มาซื้อหุ้น โดยเอาหุ้นในพอร์ตนั่นแหละค้ำประกันไว้
ครับ
ทีนี้พอราคาหุ้นที่เราค้ำไว้มันตกลงตกลงมาถึงจุดหนึ่งที่โบรกเกอร์กำหนดไว้ที่เรียกว่า margin call นะคะ
อ่าฮะ
ถ้าเราหาเงินสด หรือเอาหุ้นอื่นมาเติมเป็นหลักประกันเพิ่มไม่ทันตามกำหนดเวลาโบรกเกอร์เขาก็ต้องบังคับขายหุ้นเราออกมาเลย
ขายทุกราคาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ขายทุกราคาเพื่อเอาเงินไปคืนหนี้ที่กู้มาให้ได้ก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้ว ถึงแม้ว่าจริง ๆ ต้นทุนของรายใหญ่ อาจจะต่ำมาก ๆ เลยก็ได้ ทำไมจุด ForceSell มันถึงขยับขึ้นมาได้ล่ะครับ
อันนี้น่าสนใจค่ะ ถึงต้นทุนแรกเริ่มจะต่ำนะคะ แต่ถ้าระหว่างทางที่หุ้นขึ้นมาเยอะๆเนี่ย นักลงทุนมีการถอนเงินส่วนเกินหรือที่เรียกว่า excess equity ออกจากพอร์ต margin ไปใช้เรื่อย
อ๋อ คือดึงกำไรออกไปเรื่อยๆ
ๆ ใช่ค่ะ พอดึงออกไปมันก็ทำให้ระดับราคาหุ้นที่ถ้าตกลงมาแล้วจะต้องเติมหลักประกันหรือจุดที่จะโดน force sell เนี่ยมันขยับสูงขึ้นมาได้เหมือนกัน
แล้วพอโดนบังคับขายทีนึง หุ้นมันเยอะมากหลักร้อยล้านหุ้นเงี้ย
ใช่เลยค่ะ ปริมาณขนาดนั้นพอถูกเทขายออกมาพร้อมกัน มันไม่มีใครในตลาดมารับได้ทันหรอกค่ะ ราคามันก็เลยดิ่งลงแรงอย่างที่เห็น
เข้าใจกลไกแล้วครับ ทีนี้มาดูตัวธุรกิจ KTC กันบ้าง หลักๆ ก็ทำบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ สัดส่วนพอร์ตก็บัตรเครดิตประมาณ 70%สินเชื่อส่วนบุคคลอีก 30%รายได้หลักๆ ก็มาจากดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือลูกค้าส่วนใหญ่เกิน 70%เลือกผ่อนชำระไม่ได้จ่ายเต็มจำนวน
ใช่ค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาเหมือนกัน โดยเฉพาะในภาพรวมของกลุ่ม Finance ตอนนี้เลย
ยังไงครับ
คือกลุ่มเนี้ยกำลังเจอความท้าทายหลายด้านเลยค่ะ ทั้งกำไรที่เริ่มโตช้าลง จากเคยโตเป็นเลขสองหลัก ตอนนี้อาจจะเหลือแค่หลักเดียวต่ำๆหรือทงๆตัวไปเลย
การแข่งขันก็สูงด้วยใช่ไหมครับ มีผู้เล่นเยอะมาก
สูงมากค่ะ ทั้งแบงค์ทั้ง non-bank microfinance แล้วก็มีเรื่องกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้น อย่างที่แบงก์ชาติจะเข้ามาคุม leasing
บวกกับเศรษฐกิจชะลอตัวหนี้ครัวเรือนสูงปรี๊ดเลยตอนนี้
ถูกค่ะ ปัจจัยพวกนี้มันเพิ่มความเสี่ยงเรื่องหนี้เสียหรือ NPL มากขึ้น โดยเฉพาะกับ KTC ที่ลูกค้าเน้นผ่อนเยอะๆ ก็อาจจะอ่อนไหวกับเรื่อง NPL มากกว่าบางตัว
แล้วเรื่อง valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้นล่ะครับ เห็นนักวิเคราะห์ปรับลดเป้ากันเยอะเลย
ใช่ค่ะ พอแนวโน้มกำไรหรือ ROE มันดูจะลดลง ค่า PBV ที่ตลาดให้มันก็มักจะปรับลงตามไปด้วย
อย่างล่าสุดเห็นบล.บัวหลวงให้เป้า KTC เหลือแค่ 18 บาทเอง
ค่ะ ก็สะท้อนภาพรวมอุตสาหกรรมที่ยังมีแรงกดดันอยู่ แล้วถ้าดูเรื่องปันผลหรือ dividend yield ตอนนี้ KTC อาจจะอยู่แถวแถว5%
ซึ่งถ้าเทียบกับกลุ่มแบงก์ตอนนี้
ใช่ค่ะ กลุ่มแบงก์บางตัว yield อาจจะ 7%หรือมากกว่า แล้วก็ดูเหมือนความเสี่ยง NPL จะต่ำกว่าด้วยในภาพรวมตอนนี้
น่าสนใจตรงที่นักวิเคราะห์ให้เป้า 18 บาท แต่ดันมี Big Lot กล้ามารับที่ 20 บาทแบบนี้เนี่ย สรุปแล้วมันน่าลงทุนไหมครับ
อืม คงต้องแยกตามสไตล์การลงทุนนะคะ ถ้าเป็นสาย trading เก็งกำไรสั้นๆ อาจจะมองหาจังหวะเข้าได้จากความผันผวนตอนนี้
ใช้แนวรับแถว 20 บาทเป็นหลัก
อาจจะค่ะ หรือมองแนวต้านที่เป็น gap ราคาเก่าแถวๆ30 บาท แต่ที่สำคัญมากๆ คือต้องมีจุด stop loss ชัดเจนนะคะ เพราะความเสี่ยงยังสูงอยู่
และถ้ามองเป็นการลงทุนยาวๆล่ะครับ
ถ้ามองยาวๆตอนนี้อาจจะยังไม่น่าสนใจเท่ากลุ่มแบงค์นะคะ ด้วยเหตุผลเรื่องพื้นฐานที่ดูแข็งแกร่งกว่า ปันผลดีกว่า ความเสี่ยง NPL ดูน้อยกว่า
อาจจะต้องรอให้ราคาลงมาอีก หรือรอให้สถานการณ์มันชัดเจนกว่านี้
ใช่ค่ะ รอให้เห็นแนวโน้มผลประกอบการ หรือตัวเลข NPL ที่ชัดเจนกว่านี้ก่อนก็ได้ อย่าลืมว่ายังมีคนที่ติดหุ้นราคาสูงๆ หรือติดดอยรอขายอยู่อีกเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวต้านใหญ่กดดันราคาหุ้นต่อไป
ครับผมคำถามสุดท้ายที่หลายคนก็คงกังวลคือ แล้วมันจะมีหุ้นตัวอื่นเสี่ยงโดน ForceSell แบบนี้อีกไหมครับ เห็นมีข้อมูลเรื่องสัดส่วนหุ้นที่ใช้มาร์จิ้นสูงๆ ออกมาด้วย
ตรงนี้ต้องระวังการตีความข้อมูลนิดนึงนะคะ คือการที่หุ้นตัวไหนมีสัดส่วนการใช้มาร์จิ้นสูง ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องโดน ForceSell เสมอไป
อ๋อ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ขึ้นกับต้นทุนของเจ้าของบัญชีนั้นๆ แล้วก็พฤติกรรมการบริหารพอร์ตของเขา ซึ่งเป็นข้อมูลภายในที่เราไม่มีทางรู้ได้เลย
ครับ
หุ้นใหญ่ๆ ส่วนใหญ่สัดส่วนมาร์จิ้นจริง ๆ ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วหุ้นบางตัวที่อยู่ใน list ที่ว่าสูงๆเนี่ยก็อาจจะสูงแบบนั้นมานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร
แล้วก็ยังมีการกู้นอกระบบอีกใช่ไหมครับ ที่ใช้หุ้นค้ำประกันกันเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนั้นยิ่งไม่มีข้อมูลในระบบเลยค่ะ
โอเค สรุปวันนี้ก็คือ KTC ร่วงหนัก ๆ มาจาก ForceSell เป็นหลักเลย แม้พื้นฐานจะยังไม่ได้เปลี่ยนทันที แต่ภาพรวมกลุ่ม Finance เองก็มีปัจจัยกดดันอยู่เยอะเหมือนกัน
ค่ะ การตัดสินใจลงทุนก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงเทียบกับผลตอบแทน แล้วก็เทียบกับทางเลือกอื่น ๆ ในตลาดให้รอบคอบนะคะ
ครับผม
สุดท้ายอาจจะฝากประเด็นให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า เหตุการณ์ ForceSell ครั้งใหญ่แบบนี้มันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อย ต่อหุ้น KTC หรือหุ้นที่มีเจ้าของกระจุกตัวมาก ๆ ในระยะยาวแค่ไหน
น่าคิดครับ
แล้วก็ตลาดทุนบ้านเราควรจะมีกลไกอะไรมาช่วยป้องกัน หรืออย่างน้อยก็ลดผลกระทบจากสถานการณ์คล้ายๆ กันนี้ในอนาคตได้บ้างไหม อันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่ที่น่าสนใจค่ะ